ไม่ต้องไปยกวาล์ว
สวัสดีนะครับผม
วาล์วมันคด
อยู่กับพี่สันนะครับ
แล้วผมจะบอก
อยู่กับสิงห์ลุยทุ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวบางคนไม่รู้
น่าจะประมาณนั้นนะครับ
เดี๋ยวจะเอาคันนี้ไปลองนะ
เดี๋ยวจะลองครับ
อ่ามันนั่งหลังได้
ครับครับ เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปซิ่ง พี่ชื่ออะไรพี่ยังไม่บอกผมเลย
ผมชื่ออุครับ
พี่อุ๊ก
ครับอุครับ
อายุ
เป็นเอ่อห้าสิบสาม
เหรอผมนึกว่าแต่สามสิบสามโอ้ พี่เอหกสิบนี่
ไอ้บ้าเจ็ดสิบ
ไป เดี๋ยวจะไปซิ่งกัน
อ่านี่ก็เป็นสตาร์ทนะครับ
เดี๋ยวยกน้ำอยู่ไหนนะ น้ำอยู่ไหนนะ
เออนี่ยกดัมได้ ดัมไฮดรอลิกนะครับ เอ้ย สุดยอด
เออลำนิ่งมาวิ่งหัวโขก อ๋อนี่นี่คือน้ำ
อืม
นี่ก็ห้าเกียร์เกียร์ห้าเกียร์เกียร์ไปอ่ะอ๋อ
มีหลังคาด้วยนะครับ มีไซเรน พวงมาลัย
ไปครับขึ้นหลังเลยครับ
ไปครับครับ ไปกันเลย เอ้ย อย่าเผลอไปยกดำขึ้นล่ะ
น้ำหน่อยพี่น้ำหน่อย น้ำหน่อยน้ำหน่อย
ดำไม่ได้ เอ้ยยังซิ่งนะครับท่านผู้ชม เอ้ยนี่ครับปีนเขานะครับ โอ้โหนู่นนะครับเขา อย่างนี้ไปได้ทุกที่นะครับ
นะว่าเอาไว้ใช้แบบสี่คูณสี่ก็คือ เอาไว้หา
เอ้ย
ก็เราวิ่งไปเลยเส้นลึกนะเราวิ่ง
เอ้ย
ดีนะ ครับครับมารอบแล้วใช่ใช่
โอ้วิวสวยมาก ป่าทุเรียนนะครับ ว้าว นู่นข้างล่างเล็กๆนะครับ สวนทุเรียนนะครับผม เออ ว้าว สุดยอด พี่ ไปไปขึ้นตรงนั้นได้ไหมอะตรงกองดินน่ะ โอ้ยกองดินนั่นนะเดี๋ยวให้ผมลงก่อนนะ
ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าสี่คูณสี่ มันจะขึ้นได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมลงดูก่อน
ให้ผมลงก่อนพี่
ได้ได้ครับ
อยากดูตรงขึ้นตรงนี้แหละขึ้นได้หรือเปล่า <laughs> นี่ทดสอบ สิงห์ลุยทุ่งนะครับ เอา เอ้ยเอ้ย โอ้โห ขึ้นได้ไงเนี่ย <laughs> สุดยอด
ดีไหมครับ
ครับ
ดีนะ ขนาดเป็นโฟอ่ะ
ครับ พี่เอาตรงนู้นหน่อย ตรงมุมอ่ะ พี่ตรงนั้นหน่อยตรงไหน
นะ
ตรงนั้นได้ไหม
ตรงนี้
ครับครับ ตรงนี้ได้สบายง่ายเกิน เดี๋ยวเรามาลองดูตรงนี้ นี่แหละ นี่นี่นี่ นี่นะนี่นะ มาดูนะครับตรงนี้จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย ขึ้นได้ไหม เอ้ย ขึ้นไปเลย เอ้ยโอ้สุดยอด <laughs> ขึ้นได้เฉยอ่ะ นี่นะครับท่านผู้ชม โอ้ไปได้ไงเนี่ย
นี่สายพานมันย้อนหน่อย
เออ
ย้อนน้ำขึ้นแล้ว
ครับ
โอเคไหม
เออโอเคมากเลยพี่
ยอดมากเลยครับ
สุดยอดเลยเดี๋ยวผมพาไป
ครับ ครับไปต่อ
ขึ้นยังไง
โอ้ งงเลยเดี๋ยวผมจะเอา หนึ่งจุดเก้ามาดวล
เมื่อกี้พี่ลงเกียร์อะไรพี่
เกเกเกหนึ่งครับ
เกียร์หนึ่งอ๋อ
ถ้าสมมติว่าถ้าสายพานมันไม่ย้อนน่ะมันจะเกียร์สองขึ้นได้
ครับครับ
โอ้
เอ้ย ก็แต่พามันย้อนหน่อย โอ้โห
นี่ผมเชียร์เขางั้นแหละ
แหล่งน้ำนะครับอย่างดีเลยนะเนี่ย ลงไปดำน้ำได้นะเนี่ย <laughs> ลึกนะครับเนี่ย เออขึ้นเนิน เออ ขึ้นเนินนะครับ ชันมาก เออขึ้นไหวไหมเนี่ย โอ้
โอ้เดินแล้วทุกคน
เฮ้ย
โอ้ดันสุดแรง โอ้มือไวมากเลยพี่
<laughs>
โอ้
บ้าน
นู่นข้างล่างนะครับเป็นหุบเขานะครับ
บ้านพักพักทางอากาศ
อ๋อครับ
อากาศจริงเขาอยู่ หนองกระเจ้า
ลงไปเลยอันนี้บ้านเจ้าของเขานะครับ
บ้านพักอากาศเขาเนี่ย
บ้านพักตากอากาศ พี่เอต้องมาอยู่อย่างนี้แล้วแหละ
ฮะ
บอกให้พี่เอต้องมาซื้อบ้านอยู่อย่างนี้
อะไรเนี่ย
<laughs> โอ้โห
โอ้สบายเลย
ลงเขาแล้วนะครับ เอ้ย <laughs> ขาลงสบายๆนะครับไม่ต้องกลัว
ใครสนใจก็
ไอ้ อาจจะกลับมาแล้ว
ขึ้นอะไรสบายๆ
มีหลังคาด้วยนะครับท่านผู้ชม มีกระจกหน้านะครับ
แต่ก็เยอะได้นะ
ครับได้ครับ
สุดยอด
สุดยอดมาก
แต่เจอ ร้อยห่าขนาดไหนอ่ะ
ครับ <laughs> แรงมากเสีย เสียดายอย่างเดียวสายพานมันลื่นนะครับท่านผู้ชม
ไอ้พาพบคุณตรงนั้น
ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างสักทีหนึ่งห้าพัดตัวใหม่ก็ น่าจะแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็สายพานดีๆสักหน่อย <laughs> ปีนเขาอย่างนี้ผมว่าได้แน่นอนนะ โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ